ปัจจุบันขายที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้เราขายที่โรงแรมค่ะ ทางภาคใต้เป็นหลัก แล้วก็เป็นโรงพยาบาล แต่ว่าเรากำลังจะเปิดตลาดที่เป็น B2C
แล้วผลิตพาสต้าทุกชนิดเลยไหม
ตอนนี้ค่ะเรายังผลิตกลุ่มที่ยังเป็นฟูซิลลี่เป็นเรกาโทนี่อย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
shark กฤษเนี่ยจะเปลี่ยนเส้นจากที่โรงแรมที่ shark กฤษแบบมีอยู่เนี่ยมาใช้เส้นของคุณเนี่ย
ค่ะ
คุณดีกว่าเจ้าเดิมมีจุดเด่นยังไง
เราเน้นในเรื่องของสินค้าที่เราผลิตในประเทศเป็นหลักค่ะ เราต้องการที่จะชูในเรื่องของสินค้าเป็นสิ่งที่ดีของประเทศของเราอะค่ะ อย่างข้าวเอยหรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในประเทศของเราเพื่อพัฒนาต่อยอดแล้วก็สร้างนวัตกรรมต่อไปค่ะ
ชื่นชมก่อนนะว่า อร่อยอะ
มันอร่อยอะ
ผมบอกให้เชฟมา
ไม่แต่การที่เส้นมันจะดีเนี่ย มันจะต้องดีแบบปรุงออกมาทุกรสชาติ เพราะมันเยอะมากมันไม่ใช่อันใดอันหนึ่ง คือถ้าเป็นครีมเบสเนี่ยมันก็ช่วยไปเยอะละ
ทำมานานยังครับอันนี้
กำไรจะครบ 2 ปีค่ะ
ยอดขายปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ยอดขายปีแรกอยู่ที่ 2.4 ล้านค่ะ
2.4 ล้านกำไรครับ
ใช่ค่ะกำไร 10% ค่ะ
10% แล้ว 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7 ล้านค่ะ
ตอนนี้ 7 ล้านจาก 2.4 ขึ้นไป 7 ล้าน
เรามีดีลอยู่ค่ะ ประมาณ 10 ล้านค่ะ
ดีลที่นอกเหนือจาก 7 ล้านที่
ใช่ค่ะ
ปรึกษาฟรีตอนนี้เข้าเว็บ lumicorestudio.com